เนี่ยทริปนี้แล้วนะน้ำท่วมบ่อ ลูกเกิดเหรอ ป่าพิเทพลุย เอาอะไรมั่งอ่ะ
สวิงเนี่ยนะ
เนี่ย วันนี้ทริปทริปลุยน้ำไปหาฝูงปลานะครับมันท่วมคันเลยนะครับวันนี้น้ำสูงมาก โอ้โห ลึกเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่รู้นะ
อะ นาโดได้กี่ตัวแล้ว
สาม
สามตัวปลาช่อนสามตัว
หนึ่งหนึ่งประมาณสองโลสองโลกว่าห้า
โอ้ ว้าวว้าวว้าวป่ะเดี๋ยวไปดู ไปดูนั่นหน่อย กี่ตัวเนี่ย โอ้โหพี่หกอะ
หวานนะเบรกอะหวานนะ
โอ้โห อลังการนะไปเลยไปยืนใกล้ๆกันนะไม่เป็นไรหรอกยืนใกล้กัน
ฝากตัวดิ
ระวังหลังระวังหลัง
โอ้โห
ครับแจ้งด้วยครับ
ทางเมื่อกี้
อืม โอ้
ร้อนหมด
โหเออเสียดายของ
หมดแล้วเมื่อกี้แต่ตัวเบ็ด
ปลามันใหญ่ปลาห้าแล้วว่ะ
ไม่ใช่จังหวะ
เออนิดเดียวนิดเดียวค่อยๆค่อยนิดเดียวนิดเดียวระวังนิดเดียว เส เส มาเตรียมสวิงให้นาเทพหน่อยนี่สวิง โอ้โห
ปลายปากปลายปาก
อือหือนะพี่เทพ สีตัวนี้มีสีอัพนะ อ่ะโอเคพอแล้ว มา
เดียวตัวเดียว
อือ
ไม่เหนื่อยอ่ะเหนื่อยแล้วนะ โอ้ย
นั่นแหละ
มันกระแทก
โอ้ยนิดเดียวเองเย้อุ้ยหลุดพอดีเลยนะแจ๊ค ไฮไฟหน่อย ไฮไฟหน่อย เย้ อาการเป็นไงครับ
ปวดแขนครับ ใหญ่มากเดินไทยมัน
อืม
ระวังหลัง อืม มีหกมีเจ็ด
ขอบคุณครับอาจารย์โอเคครับ
ปลามันจะกระโดดเห็นอยู่
โอเค เสเดี๋ยวไปเดินไปเอาน้ำค่ะ อือหือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่นี่แหละ เกี้ยเกี้ย
โอ้ยอย่าโหนอย่าโหนอย่าโหน
ขาดแล้วเพราะว่าพี่
อย่าโหน
โอ้โหดูไซส์มันดิ โอ้โห
ไปไปต่อ
ไหนยกให้พี่หน่อย โอ้โห
ลูกพี่ใหญ่สุด
มาน่ากลัวมากทีนี้
เรียบร้อยแล้วสาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยโอ้ยลงคอใจใจไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลากมาลากมาลากมาสมิงตรงนี้อ่า ขอบคุณครับนะ อ่า ขอบขอบคุณครับขอบคุณใจนะใจใจเย็นใจเย็นมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ายอมแล้วยอมแล้ว แวบ ครับพระเจ้า
เกี่ยวนะ
ดำได้แล้วเว้ยโอ้โหที่ใสเองดูดิอลังการที่หาย อืมนะพระเจ้ายกเลย สุดยอด โอเคครับ เช้านี้นะครับ ดูนะ ทุกคนมันลงกันอยู่ตรงนี้หมดเลย
ไปเลยไปเลย
ไปยาวเลยครับไปยาวยาว
ไปเลยตามระบาย
เดี๋ยวมีคนเดี๋ยวมีคนเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีมือสวิงให้มือสวิงนั่งอยู่
ใช่เลยตัวนี้ใช่แน่ ใช่ สวิงผมอยู่ไกลเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีคนถือฮะเดี๋ยวมีคนช้อนให้ อัดไปก่อนมันว่าเหมือนกินไงมันกินเต็มปากจริงอ่ะไอ้หวายอ่ะเต็มปาก